ไม่ปล่อยครับมือท่านปล่อยด้วย ขออนุญาตครับปล่อยด้วย
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สำหรับคดีน้องชมพู่นะคะหวยไปออกที่ลุงพลค่ะเจ้าหน้าที่ออกหมายจับและณขณะนี้นะคะมีการยื่นคัดค้านการประกันตัวลุงพล
โดยทางด้านของแม่สาวิตรีและก็คุณพ่ออนามัยพ่อแม่ของน้องชมพู่เมื่อคืนนี้ถูกฝากขังนะคะเป็นคืนแรกบรรยากาศณขณะนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูที่สภ.กกตูมกันบ้างน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชผู้สื่อข่าวของเราประจำจุดอยู่ที่นั่นนะคะเชิญค่ะน้องไอซ์คะ
ครับคุณผู้ชมฮะและขณะนี้นะผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของสภ.กกตูมในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการควบคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลนะคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศด้านหลังของผมขณะนี้ฮะตอนนี้ที่โรงพักเนี่ยยังมีการกั้น police line เอาไว้นะฮะก็คือ police line สีเหลืองเนี่ยคุณผู้ชมลองเดินตามผมมาก็ได้ฮะตรงจุดนี้เองนะฮะก็คือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยปกติก็คือจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าใช้บริการแต่ถ้าหากว่าคนไม่เกี่ยวข้องณขณะนี้เจ้าหน้าที่มีการเอา police line เนี่ยฮะกั้นเอาไว้ล้อมด้านหน้าของสถานีตำรวจภูธรของกกตูมนะฮะส่วนด้านบนนั้นก็คือที่บริเวณชั้นสองภาพเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีการควบคุมตัว ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาเอาไว้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการนำพัดลมแล้วก็ที่นอนหมอนเสื่อขึ้นไปให้ทางลุงพลอย่างที่เห็นว่ามีการขนลงมานั่นนี่คือเป็นชุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขามีการเอาขึ้นไปเมื่อวานนี้โดยอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเรายังไม่พบเห็นเรื่องของญาติหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเดินทางมาแต่อย่างใดจะเห็นแต่บรรดายูทูบเบอร์นะฮะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านของลุงพลซะก่อนนะคะเนื่องจากว่าบ้านลุงพลเองเนี่ย เมื่อเช้านี้ทางป้าแตนเองก็มีการไลฟ์สดด้วยแล้วก็พูดถึงความในใจที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเห็นบอกว่ามีรถป้าใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าป้าตอนนี้เดินทางมาแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมลองมาดูบรรยากาศสดๆตรงนี้ก่อนฮะ
แป้งสีฟันแล้วก็ข้าว
ข้าวอะไรจ๊ะ
ข้าวเป็นเมนูอะไรคะ
ก็กะเพราทะเลไข่ดาว
อ่าอ่าแล้วก็ของใช้
แล้วก็ แล้วก็โค้กแล้วก็กาแฟนี่แหละ
ลุงพลแกมีโรคประจำตัวหรือมีต้องเป็นต้องกินยาหรืออะไรไหมคะ
ไม่มีแต่ไม่มี
อ๋อแล้วแกร้องขออะไรไหมคะให้แบบเอามาให้
ไม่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 ได้ขออะไรแต่ป้าก็เอามาให้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องกินข้าวแล้วก็แล้วก็แปรงฟัน
ป้าแตนห่วงไหมเมื่อคืนนอนหลับไหม
ก็นอนหลับปกติเพราะว่าลุงบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าเราตั้งหลักที่จะสู้มานานแล้วด้วย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ป้าแตนบอกว่าได้มีโอกาสคุยกันบอกลุงพลนอนหลับสบายดีนะนอนหลับปกติดีเดี๋ยวตอนนี้ขึ้นไปเยี่ยมแล้วเดี๋ยวจังหวะที่ลงมาถ้ารายการยังไม่จบเนี่ยจะกลับมาให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะเออน้องไอซ์สารวัตรจะเกาะติดอยู่ที่สภ.กกตูมนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดหน้าจอไว้ได้เลย